สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับ Pete&Da ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ มาทานอาหารไทยนะคะ ตอนนี้ค่ะ เราอยู่ที่เกาะ waiheke นะคะ ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงนะคะ ประมาณเที่ยงนะคะ เราหิวมากนะคะ <laughs> ก็เลยนะคะ มาที่ร้านอาหารไทยลองมาดูโปรโมชั่นนะคะ ว่าเขามีอะไรทานราคาแบบว่าย่อมเยาย่อมเยาสำหรับมื้อเที่ยงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ เขาก็เปิดมานานแล้วนะคะ ก็ดาไม่ได้ดูข้อมูลนะคะว่านานกี่ปีค่ะ แต่ว่าครั้งที่แล้วที่ดามากับคุณพีคนะคะ เมื่อ หก ปีที่แล้วนะคะ ก็คือมาทานร้านนี้นะคะ แต่ตอนนั้นก็คือมาทานดินเนอร์เนาะ เพราะว่าตอนนั้นเราเอารถข้ามมานะคะ ที่เกาะ waiheke นี่ก็คือท่านใด อ่า อยากจะเอารถส่วนตัวข้ามมาก็ไป อ่า ที่ท่าข้ามรถ อ่า ใช้แบบว่าเป็นเฟอร์รี่ใหญ่ได้นะคะ ตอนนั้นก็คือมาพักนะคะที่เกาะแล้วก็มาดินเนอร์ที่ร้านนี้ค่ะ เมื่อ หก ปีที่แล้วนะคะ
Yeah. Or that one. What's this one? Kuay Teow Nam. That's a soup. No, well, I'm going to get pad thai.
ข้างนอก นี่พี่ดูวิดีโอพี่วิดีโอได้นะ นี่นะ ขยับ ขอเอาอันนั้นดัน
Oh, yeah.
ค่ะ ร้านอาหารไทยร้านนี้ก็มีชื่อว่า Red Crab นะคะ หรือว่าปูแดงนั่นเองนะคะ ก็ได้ทำเลที่ดีมากนะคะ มองเห็นวิวทะเลสวยงามนะคะ กิจการเขาก็มีลูกค้านะคะ ค่อนข้างหนาแน่นค่ะ แล้วก็ท่านใดที่มา Waiheke Island นะคะ อย่าลืมนะคะ แวะมาทานอาหารไทยที่นี่กันค่ะ บริการเป็นกันเองค่ะ วันนี้ค่ะเราก็เลยสั่งนะคะเป็นผัดไทยคนละจานนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่นะคะจานละ สิบห้าเหรียญห้าสิบนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ บาทนะคะต่อจานนะคะ สองท่านก็จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เหรียญนะคะ หรือว่าประมาณ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เราก็ทานเอาบรรยากาศชิลๆนะคะ เรามาทะเลแล้วเนาะ ก็นั่งชมบรรยากาศกันค่ะ
ดูดิ darling I can see the beach but back my
Yeah, that's good. Mm. And they've got a bottle of, they've got a bottle of uh, Laurent Perrier La Cuvier from France here.
Oh really?
Champagne, hundred and ninety dollars.
Oh wow.
You want it?
<laughs> ไม่เอา
Mm.
อร่อยไหม
Zap.
They already mix.
Premix. All right.
เนาะผัดไทยร้อนๆ
Yeah.
ริมทะเล Can you
And anchovy.
Thank you.
Okay, thank you.
ขอบคุณค่ะ
ทานเสร็จแล้วจ่ายตังค์แล้วนะคะ ก็ได้เวลาไปเที่ยวทะเลกันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank everyone for watching. Bye bye.